ให้เรานะคะหลงไปตามกระแสมากนะ ถึงคนติดตามเราไม่เยอะ แต่เราจะได้ฐานแฟนนะคะที่ตรงอย่างของพี่พิมพ์นี่ใช่ไหมคะ พี่พิมพ์มาสายความงาม สายสร้างแบรนด์นะคะ แล้วก็คือตั้งใจเลยแหละค่ะ เข้ามาเพื่อที่จะหาฐานแฟนใน ติ๊กต๊อก เราก็จำเป็นนะคะที่ต้องพูดถึงสินค้าของเราแนะนำสินค้าของเราให้เพื่อนๆใน ติ๊กต๊อก รู้จักเราเนาะไม่งั้นน่ะ เพื่อนๆเขาจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าเอ้ยเรามาทำอะไรเรามาสร้างตัวตนเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องนำเสนอสินค้าเราด้วย แต่การที่เราจะนำเสนอสินค้าใน ติ๊กต๊อก เราถึงที่สินค้าใน ติ๊กต๊อก ได้ เราก็ควรจะมีตะกร้า ฝากตะกร้าสักหน่อยเดี๋ยวขอปักตะกร้านะพอดีพี่พิมพ์ก็ลืมปักตะกร้าเหมือนกันลืมทุกครั้งเลยล่ะ <laughs> เดี๋ยวพอดีจะพูดถึงสินค้าด้วยพิมพ์นะคะ มาสร้างตัวตนเพื่ออะไรอะไรอย่างนี้นะคะเนาะแล้วพี่พิมพ์ก็จะได้พูดถึงแบรนด์สินค้าตัวเองได้ด้วยยังไม่ถึงพันนะคะหรือเพื่อนหนึ่งคนหรือศูนย์คนอย่างเงี้ยก็ให้เราไปอ่ะไปใน Play Store นะคะเพื่อนๆแล้วก็ไปโหลด TikTok Seller นะคะแล้วทีเนี้ยพอเราก็ผูก